โอ้ว้าว นี่มันโหมดใหม่นี่ และดูของรางวัลในโหมดใหม่อันนี้มันแจกอุปกรณ์เฉพาะของตัวระดับ SSR อีกทั้งถ้าเราถล่มบอสเจ้าตัวเกียโรเกียโรได้เนี่ย เรายังมีกรอบของรางวัลเอาไว้อวดเพื่อนเอาไว้อวดคนในเซิร์ฟอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเห็นคลิป Review โหมดใหม่โหมดนี้แบบเต็มๆชัดๆรายละเอียดครบถ้วน ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Server จีนย่อก็สำหรับวันนี้อย่างที่ต้นคลิปได้แจ้งไปเลยนะฮะว่าตัวเกม One Punch Man Server จีนย่อเนี่ยได้ทำการอัปเดตเกี่ยวกับ dungeon ใหม่ที่ทำเอาน่าเล่นมากๆเลยเนื่องจากโหมดใหม่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแลกของรางวัลที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะสำหรับตัวระดับ SSR ซึ่งในสัปดาห์แรกสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นของเจ้าตัว Dark Shine หน้าแรกเนี่ยมันก็จำกัดให้แลกอยู่ทั้งหมด สอง อันนะครับก็จะได้ทั้งหมด สิบ เศษ หน้าที่สองก็สามารถแลกได้อีก สอง อันก็จะได้อีก สิบ เศษเป็น ยี่สิบ หน้าที่ สาม ก็จะได้เพิ่มเติมมาอีก สิบ เศษก็จะเป็น สามสิบ หน้าที่ สี่ ก็ได้เพิ่มเติมอีกก็เป็น สี่สิบ ส่วนหน้าที่ ห้า ก็ได้มาเป็น ห้าสิบ และถ้าหากเราเก็บเศษตรงนี้ครบ ห้าสิบ เราก็จะสามารถรวบรวมเศษเหล่านั้นเนี่ยให้กลายเป็นอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัว Dark Shine ได้ทันทีเลย และของรางวัลในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยผมคาดว่าอาจจะเป็นตัวละคร SSR ตัวอื่นๆ ที่น่าจะตก meta มานานอยู่พอสมควรนะ เพราะถ้าให้เอาพวกตัวละครระดับ top top หรือที่มันติด meta อยู่เนี่ยผมคาดว่ามันน่าจะดีเกินไป ซึ่งใครที่เป็นสายเติมในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยอาจจะโวยวายกันได้นะ ส่วนการเล่นในโหมดนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลย โดยเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีให้เราเล่นอยู่ทั้งหมด สามสิบ ด่าน แล้วแต่ละด่านเนี่ยมันจะกำหนดไว้เลยนะว่าเราจะใช้ตัวละครได้ทั้งหมดกี่ตัว แล้วถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีไอ้รูปรถเข็นก็คือเราสามารถแลกของรางวัลได้ แล้วก็จะมีการเลือกการ์ด ซึ่งการ์ดเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมในการผ่านด่านของเรา อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกการ์ดอุกกาบาตมาเวลาเราเริ่มต้นเกมเนี่ยมันจะปล่อยลูกไฟอุกกาบาตลงมาโจมตีฝั่งศัตรูทันทีเลยนะ แล้วก็พวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวละคร แต่ตอนนี้ผมเลือกจนโควต้ามันหมดเหลือศูนย์แล้วก็ไม่สามารถเลือกได้อีก เพราะฉะนั้นก็ต้องรอมันรีกันต่อไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเลยละกันสำหรับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบบโหมดง่ายนะ ส่วนทางขวามือเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยจะเป็นโหมดยาก และที่มันเขียนว่า สาม วี สาม เนี่ยก็คือใช้ตัวละครทั้งหมด สาม ตัวเพื่อเจอกันนั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ยุงแดง เกลวิน แล้วก็แฟดประกายแสง แต่ถ้าจะให้โหดจริงๆก็เนี่ยอัศวินขับเคลื่อน ทัตซึมากิ แล้วก็วัคซีนแมนร่างสองโคตรแจ่มจัดมาครับผมเข้าสู่สนามปุ๊บเห็นไหมอุกกาบาตผมลงไปก่อนเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ติดเผาไหม้ด้วยนะฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีกระหน่ำจังหวะนี้ก็โดนวัคซีนแมนตบกันไปหนึ่งทีฮะอัศวินขับเคลื่อนผมเปลี่ยนเป็นมือดาบแล้วก็ลูกไฟเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่สองลูกเท่านั้นนะตั้งแต่เริ่มต้นอันแรกๆแต่ไม่เป็นไรเรามีอัศวินขับเคลื่อนซึ่งมันไม่ใช่ลูกไฟนะครับและก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยการโจมตีของมันเนี่ยจะลดค่าพลังจิตลบของทีมตัวเองนะฮะซึ่งใครที่ดูคลิปเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนตัวละครที่ห่วยที่สุดในเซิร์ฟไทยไปเนี่ยในตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะแปลผิดนั่นก็คือเมื่อเราโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะทำการลดค่าพลังจิตลบของฝั่งศัตรูแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันลดของตัวเราเองหรือฝั่งเราเองนะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะตอนนี้ผมมีพลังจิตลบอยู่ที่คูณหนึ่งนะฮะอัศวินขับเคลื่อนโจมตีไปฮะ ปาดไปบับเต็มเต็มก็ผมดูมันหายจากคูณหนึ่งเป็นคูณศูนย์นะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเห็นแบบไม่ชัดเจนเอาเป็นคลิปเก่าคลิปนี้ของผมแล้วละกันจังหวะนี้เนี่ยฝั่งทางซ้ายมือจะได้ทำการปาด
Okay.
ulti นะซึ่งมันจะมีค่าพลังจิตลบอยู่ที่คูณหนึ่งสีเขียวกับสีฟ้านิดนึงแล้วก็ดูของฝั่งศัตรูด้วยนะมันจะมีหลอดเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็มีคูณสามอัศวินขับเคลื่อนปาดไปห้าจังหวะนี้บับเต็มเต็มครับผมดูฝั่งเราค่าไฟหรือค่าพลังจิตลบมันลดเหลือคูณศูนย์นะส่วนฝั่งตรงข้ามสีม่วงกับสีน้ำเงินยังเหลือกึ่งกลางแบบเป๊ะๆกับคูณสามอ่ะแล้วตอนนี้ทางขวามือจะได้โจมตีบ้างนะครับก็จัดกันมาฮะปาดไปป้าบดูค่าลูกไฟมันลดเห็นไหมเป็นคูณหนึ่งเดี๋ยวผมจะขอเปิดเป็นภาพ slow แล้วกันนะส่วนเสียงเอฟเฟกต์ไม่มีนะต้องขออภัยด้วยเพราะมันเป็นคลิปเก่าเนาะมันจะมีเสียงพูดผมเห็นไหมเนี่ยดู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 เนี่ยมันจะค่อยๆลดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ่าชัดเจนนะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะที่คลิป Review ไอ้เจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยไม่ได้พูดย้ำไปว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันแปลผิดเอาเป็นว่าภายในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้รับรู้อยู่แล้วเนาะส่วนตอนนี้ผมเล่นผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะมันก็จะมีให้เลือกกล่องของรางวัลกับการโจมตีหรือการต่อสู้ต่อเพราะฉะนั้นผมเองก็จะเลือกการเปิดของรางวัลนะครับใช้ขวดกระป๋องสีเขียวเนี่ยที่มันเป็นลูกวิ่งเนี่ยในการเปิดของรางวัลแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นด่านที่สิบสี่นะครับจะมีให้เลือกเหมือนเดิมเลยระหว่างยากกับง่ายถ้าเลือกฝั่งยากก็จะได้เล่นทั้งหมดหกตัวถ้าเลือกฝั่งง่ายก็จะได้เล่นแค่สี่ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็จัดไปเลยครับแบบยากส่วน
Okay. Okay.
core skill ก็มีให้เราเล่นเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียงตัวละครประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าแจ่มแจ่มเฮ้ยเอาวัคซีนแมนมาดีกว่ามันจะ combo กับอัศวินขับเคลื่อนได้ดีเฮ้ยแต่อันนี้ผมเรียงผิดนะเนี่ยจริงๆต้องเอาวัคซีนแมนไว้ข้างหลังทัตสึมากินะอ่ะไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันโจมตีไปฮะหนึ่งทีครับผมบทขยี้สองตัวนะเกลวินทำการไล่โจมตีไปหนึ่งทีเอาปู่บอมมาตีธรรมดาเกลวินไล่โจมตีหนึ่งดอก แล้วจังหวะนี้วัคซีนแมนครับผมจ้วงเข้าไปฮะยังเป็นร่างเล็กอยู่นะถ้าเป็นร่างใหญ่ damage มันจะแรงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะส่วนตอนนี้อัศวินขับเคลื่อนผมก็เปลี่ยนเป็นมือดาบเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะทัตสึมากิโจมตีไปติดสถานะสนามพลังนะเกลวินทำการ stun ไปหนึ่งดอกแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมาให้วัชชอเป็นสเน็กแมนนะคุณผู้ชมโอเคไล่โจมตีกลับไปหนึ่งทีฮะบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยเล่นมันมากนะเพราะว่าถ้าเป็นด่านแรกๆหรือด่านต้นๆเนี่ยมันจะสามารถต่อสู้กันได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็มีสองต่อสอง สามต่อสาม สี่ต่อสี่ ห้าต่อห้า หกต่อหกโคตรมันบอกเลยอ่ะจังหวะนี้อัศวินขับเคลื่อนครับผมปาดเข้าไปฮะโอ้โหดูค่าพลังจิตลบผมหายไปแล้วนะแล้วก็สามารถกดข้ามไปได้เลยถ้าเรามั่นใจว่าทีมเราชนะแต่ถ้าทีมเราไม่ชนะเราก็สามารถกดต่อสู้ได้เรื่อยๆนะเพียงแค่ใช้ไอ้ขวดกระป๋องตรงเนี้ยในการเล่นเท่านั้นเองแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอด่านที่สิบห้าเป็นด่านบอสนะครับซึ่งถ้าเราเล่นผ่านหรือเล่นจบเนี่ยเราจะได้แต้มเหรียญกระโหลกตรงเนี้ยหกร้อยเหรียญแล้วก็ได้การ์ดอัพดาวกับพวกเศษชิ้นส่วนต่างๆเนาะก็สามารถกดต่อสู้ไปได้เลยส่วนตัวละครด่านนี้ก็ใช้ได้แค่สามตัวเท่านั้นส่วน ulti ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะอ่าเริ่มแรกลูกไฟไปก่อนครับถ้าเรามั่นใจว่าถ้าเราผ่านก็กดข้ามไปได้เลยนะแต่ถ้าทีมเราไม่ผ่านเราก็ต้องมาหาตัวละครใหม่นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราจะได้โซนิกมานะครับร่างที่สองแล้วก็ตัวสุ่มโอ้โห คิงมาทำไมครับเนี่ยตัวอย่างกากเลยนะแล้วก็มี G-Not SSR โอ้ยแต้มเลือกเราหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ข้ามกันไปนี่แล้วก็เมื่อเล่นผ่านด่านบอสไปปุ๊บก็จะเจอด่านที่สิบหกเราสามารถซื้อตั๋วดำได้ด้วยนะแล้วก็มีตั๋วดงตั๋วแดงเต็มไปหมดบอกเลยว่าโคตรดีสำหรับ
Wow.
dungeon นี้เพราะเราสามารถดองตั๋วดำได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องรอกิจกรรมการ return ตัวละครตั๋วดำ SSR กลับมานั่นเองแล้วก็จังหวะนี้เป็นด่านที่เจ็ดเราสามารถเลือกการ์ดได้นะครับผมก็จะมีการ์ดป้องกันการ์ดอ๋อน่าจะเป็นกัดก่อนนะอันที่สามส่วนการ์ดอันแรกน่าจะเป็นโดรนในการช่วยเหลืออันนี้ผมเองก็ไม่ได้แปลไทยไงก็ต้องขอไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นผมขอเลือกเป็นเกราะป้องกันละกันอ่ะแล้วก็ด่านนี้ด่านที่สิบหกถ้าเราไม่อยากยืดเยื้อนะฮะไม่อยากเจอบอทเจออะไรพวกนี้เราก็กดของรางวัลไปได้เลยแล้วถ้าหากเราอยากต่อสู้กับบอสเกโลเกโลเนี่ยผมแนะนำให้ต่อสู้พวกด่านธรรมดาพวกนี้ให้หมดไปก่อนนะจำนวนทั้งหมดเก้าด่านเพราะแต่ละด่านเนี่ยมันจะมอบ
Okay.
buff damage buff เกราะป้องกันแล้วก็ buff ค่าพลังต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ไหนๆตอนนี้ผมสามารถเปิดโจมตีได้แล้วก็ขอจัดหน่อยละกันนะซึ่งเรียงตัวละครประมาณนี้น่าจะไหวอยู่ละมั้งเนี่ยเริ่มแรกแฟดก่อนแล้วก็มีปู่บอมอ่ะประมาณนี้อ่ะสำหรับการโจมตีลูกไฟไปหนึ่งทีมีเกินเสริมโล่มาด้วยนะโซนิกปาดไปก่อนฮะหนึ่งดอกโอ้โหเลือดมันลดช้าเหมือนกันนะคุณผู้ชมแฟดประกายแสงไปหนึ่งทีส่วนเกลวินนี่ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟนะสามารถปล่อย ulti ไปได้เลยอ่าเกโลเกโลติด stun มาแจ่มครับผมแล้วก็จังหวะนี้มาอัศวินขับเคลื่อน โอ้โหปาดไปเร็วๆมาปาดยังไงดี damage เข้าสักเท่าไหร่ เจ็ดพันเก้าร้อย โอ้โหทำไม damage มันเบาจังวะเนี่ย ด่านผมผ่านมาน้อยเนาะเพราะฉะนั้น damage มันก็เลยเข้าเบานะฮะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะไม่น่าจะชนะครับนะจุดๆนี้แล้วก็ส่วนกระป๋องตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะรีให้ต่อวันนะวันละหกสิบกระป๋องแต่ถ้าเราอยากจะเล่นให้มันจุใจเนี่ยก็สามารถบวกเพิ่มได้โดยการใช้เพชรหนึ่งร้อยเพชรแลกหกสิบกระป๋องก็เซิร์ฟเวอร์ไทยก็เตรียมตัวรอได้เลยนะสำหรับโหมดใหม่อันนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เฉพาะมาแจกให้กับเราด้วยแบบฟรีๆนะฮะ เออเก็บเหรียญเก็บสะสมของรางวัลไปผมเชื่อว่าสายฟรีในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีที่ยืนอยู่นิดนึงและบางทีบางด่านเนี่ยถ้าเราเล่นจบเนี่ยเราก็สามารถเลือกของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกด้วยอารมณ์ก็เหมือนกับว่าโบนัสนั่นเองนี่แล้วก็ตอนนี้ผมปลดล็อกเป็นไง damage ผ่านที่สองแล้วถ้าเราเล่นครบสามสิบด่านเราก็จะได้ damage เยอะขึ้นถ้าเราโจมตีกับเกโลเกโลเอาเป็นว่าก็ลองคอมเมนต์มาบอกให้ผมฟังหน่อยแล้วกันว่าโหมดใหม่เพื่อนๆอยากจะรอเล่นหรือไม่และของรางวัลในโหมดนี้มันดีหรือเปล่าก็อย่าลืมเล่าต่อมาให้ผมฟังแล้วกันก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน